อยากกับมันทะละอีก
อะไรนะ
ชาเบา
ฮะ
ไดโนเสาร์ตัวเขามาตัวใหญ่กว่าทีเดอีก
ไหนแล้วบอกสิสติงเรย์มันเป็นยังไงนะบอก
ทีเดมาเป็นตัวใหญ่มากเลย
พ่อ
ไหนตัวใหญ่ไหนขอดูตัวใหญ่ทีได้ไหมไหนทำท่ายังไงลูกตัวใหญ่
ใหญ่
เป็นยังไงครับ
เป็นใหญ่มาก
แล้วสติงเลย์เขาหน้าตาเขาเป็นยังไงลูกมันมีไม่เคยเห็น
หน้าตาเขาน่ากลัวหน้าตาเขาน่ากลัวเป็นแบบนี้
ตัวใหญ่แค่ไหนลูก
ตัวใหญ่แค่นี้
อุ้ยใหญ่มากเลยนี่นาแล้วปลาฉลามตัวเท่าไหร่
แล้วก็นอน แค่ใหญ่แล้ว
โอ้ฉลามก็ใหญ่แล้วสติงเรย์เงี้ยใหญ่ปะ
เนี่ยอะไรเนี่ย ใหญ่
ใหญ่เลยเหรอ หนูพูดเป็นคนเกาหลีเลยนะลูก มีเงี้ยด้วย
ตอนนี้อยู่กัน
ว่าไงนะลูก แล้วหนูถอยไปทำไมอะลูก
พี่ทีแล้วเวลาเขาว่ายน้ำเขาทำท่าไงครับสติงเรย์อะ
อันนี้เลยตัวเล็กมาด้วยกับมันทะละอีก
อะไรนะ
ชาเบา
ฮะ
ไดโนเสาร์ตัวเขามาตัวใหญ่กว่าทีเดอีก
ไหนแล้วบอกสิสติงเรย์มันเป็นยังไงนะบอก
ทีเดมาเป็นตัวใหญ่มากเลย
พ่อ
ไหนตัวใหญ่ไหนขอดูตัวใหญ่ทีได้ไหมไหนทำท่ายังไงลูกตัวใหญ่
ใหญ่ มากเลย
ใหญ่พ่อเก็บไม่มิดเลยลูก แล้ว
พอซูมเอาไม่ทันเลย
<laughs> น้องพีแล้วน้องพีจะพูดอะไรนะไดโนเสาร์อะไรนะ
ปลาวาฬเหรอลูกปลาวาฬอ่ะ
เมื่อกี้เขามาคุยกับเราแบบจริงจังมากเลยอะ
ปลาตัวใหญ่ก็ไม่รู้
ไหนไปบอกก่อนว่าปลาวาฬ
พี่ทีครับแล้ว jellyfish ล่ะครับ
ใหญ่ไหม
jellyfish ตัวใหญ่ไหมลูก
ตัวใหญ่มากเลย
Jellyfish นะลูก jellyfish เป็นยังไงครับ
ตัวใหญ่มาก
แล้วสติงเลย์เขาหน้าตาเขาเป็นยังไงลูกมันมีไม่เคยเห็น
หน้าตาเขาน่ากลัวหน้าตาเขาน่ากลัวเป็นแบบนี้
หรอลูกแล้วเขาว่ายน้ำยังไงอะครับ
เขาว่าน้ำเขาปีกด้วยเขาไม่
นี่ไปบอกฝั่งนี้เลยที่ทำท่าไงนะ
ปีกเขามันมีสองข้าง
อ๋อเขามีปีกใช่ไหม
เขาไม่อยากตัวเลย
แล้วกับ shark อะสติงเลย์กับ shark อะลูกอันไหนตัวใหญ่กว่ากัน
สตีเลตกใหญ่กว่า
โอ้ตัวใหญ่กว่าเยอะไหม
ไปบอกสิ
ใหญ่ เยอะ
พ่อได้สติงเรย์น่ากลัวไงนะ
ทำไมไม่หันมาทางนู้น
ไหนบอกมือพ่อนะ
สติงเลย์เป็นยังไงนะลูกพี่ที
ไปบอกพ่อก่อนว่าเมื่อกี้นะหนูบอกสติงเรย์ตัวไงนะ ไหนน่ากลัวไงนะทำหน้าด้วย
เค้กหมดแล้วลูกครับ
บอกพ่อก่อน
อ๋อเค้กนี่
บีจะเอาไหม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 บีเอาทูบีจะเอาบีเอาบีจะเอา
พี่จะไม่เอาถั่วใช่ไหม
บีจะเอาไหมบีจะเอาไหม
ไม่ถั่ว
บีจะไม่เอาถั่ว
เออพี่จะเอาไม่ถั่ว
เออ
โอเคยังครับ
โอเคแล้ว
เออ
มัน มีเข้าไป
พ่ออยากฟังเรื่องสติงเลย์ต่ออะ สติงเลย์เขาตกลงเขาว่ายน้ำหรือเขาบิน
พิธีสติงเลย์มันสีอะไรนะครับลูก
ที่บู
ฮะ
กว่าปะทะลัก
มันยังไงนะครับ
มันที่ใหญ่กว่า
อ๋อเหรอลูก
แต่ว่าตาดูตัวใหญ่มาก
แล้วเวลามันว่ายน้ำมันทำท่าไงอ่ะ
ไหนไหนไหนมันขนาดไหนอะพ่อยังเห็นไม่ชัดเลยลูก มันทำให้พ่อดูหน่อยได้ไหม
แต่มันก็ละมา
ไหนไหนขอมันทำท่าตรงนี้หน่อยได้ไหมมันทำท่าตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ทำท่าตรงนี้ได้ไหมมันทำท่าใกล้ๆหน่อยได้ไหมอะ
เธอต้องมาเขากำลังทำพิธีอยู่
มามีวิดีโอมามีวิดีโอเค
ไหนไหนบอกพ่อสิ
ไหนเขาทำตัวใหญ่แค่ไหนลูก
ตัวใหญ่แค่นี้
อุ้ยใหญ่มากเลยนี่นาแล้วปลาฉลามตัวเท่าไหร่
แล้วก็ ใช่ใหญ่แล้ว
โอ้ฉลามก็ใหญ่แล้วสติงเลย์เงี้ยใหญ่ปะ
อะไร ใหญ่
ใหญ่เลยเหรอ หนูพูดเป็นคนเกาหลีแล้วนะลูก มีเงี้ยด้วย
ตอนนี้อยู่กำลังอื้ออยู่
ว่าไงนะลูก แล้วหนูถอยไปทำไมอะลูก
พี่ทีแล้วเวลาเขาว่ายน้ำเขาทำท่าไงครับสติงเรย์อะ
อันนี้เลย มันน่ากลัวมากเลย
เอาเขาทำท่ายังไงอะเขาว่ายน้ำยังไง
อันนี้ปะแปะปะอันนี้
อ๋อ
มาก็ถ่ายด้วยติ๊กติ๊กหนึ่งด้วย
โอ้จึ๊กจึ๊กน่ารักจังเลยสติงเลย์น่ารักจังเลย แล้วตอนนี้พี่ธีทำอะไรอยู่ลูก
พี่เดียวเขาอะ
ไม่เอาก็บอกจะเอา
ไม่เอาไม่ถ่ายไม่ถ่าย
เอามามี
อ่ะ
ถั่ว
ไม่เอาถั่วไม่เอาถั่ว
นี้เอา
ไม่มีถั่วลูก
ตรงนี้เขามามีถั่วด้วย
ไม่ใช่นี่มันกรอบ
อันนี้ว่า
ๆโอ้
อันนี้เอากับ
กรอบๆอร่อย
ไม่อร่อยเบียร์กับเบียร์ไม่เอากับ
กรอบๆอร่อย กรอบๆมันเป็นคุกกี้ลูก เป็นไง อร่อยไหม
อร่อย
เออเชื่อหม่ามีสิหม่ามีกินมาก่อน